สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของ การลดโทษติดสินบนนะฮะ ซึ่งเป็นกรณีการทุจริตเนี่ยนะฮะก็มีการโยนหินถามทางว่าถ้าจะมีการลดโทษติดสินบน นะครับหากผู้กระทำการติดสินบนให้ทำการจะรับสารภาพ นะฮะก็จะทำการ ลดโทษเหลือแค่ค่าปรับนะฮะ พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เห็นด้วยพี่วีระสมความคิดก็ไม่เห็นด้วยนักต่อต้าน corruption ต่างๆไม่มีใครเห็นด้วยเลย นะครับแต่ไม่รู้สาเหตุฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงมีข่าวนี้ขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมีการลดโทษขึ้นมา ทั้งที่ไม่ควรจะลดนะครับหลายคนตั้งข้อสงสัยฮะ เอาวันนี้จะมาเฉลยให้ท่านผู้ชมทราบ สาเหตุเนี่ย มันมาจากอะไร สาเหตุมันมาจากการทุจริตโรลส์รอยซ์ นะครับที่มีการโยงใยถึงปตท. ที่มีการกล่าวหาโยงใยถึงคนภายในปตท.คนภายในการบินไทยซึ่งทางการบินไทยก็ปตท.ก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนอยู่นะครับ พอเรื่องมันโยงใยไปถึงมันไม่มีแค่นั้นนะครับมันยังมีเรื่องของทุจริตสายเคเบิลทุจริต เรื่องภาษีเหล้า ทุจริต CCTV รัฐสภา ซึ่ง กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกานะครับได้นำเรื่องนี้มาเป็นข่าวแล้วก็เขียนในเว็บไซต์ของสหรัฐอเมริกา จากข่าวที่มาจากเว็บไซต์นะฮะ ของสหรัฐอเมริกา ในยุคของรัฐบาลของบารักโอบามานะครับโดยรัฐมนตรีในฝ่ายของบารักโอบามา ทิ้งทวน นะก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่ง หลักอยู่นั่นก่อน ปรากฏว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเยอะทุกฝ่ายก็ตั้งสตง.ก็ตั้ง สุดท้ายปปช.ก็น้อยใจ พูดทำนองว่าตั้งกันหมดทั้งที่ว่าตัวเองเป็นหน้าที่รับผิดชอบ นะครับ ทางปปช.ก็ถาม <coughs> ขอความร่วมมือไปทางสหรัฐอเมริกาขอความร่วมมือไปยังอังกฤษ นะครับ ก็ได้รับการตอบรับมา ให้ข้อมูลมานะก็เป็นอย่างดีจะตั้งมีตั้งอนุกรรมการก็จะตั้งก็ตั้งไม่ได้ เพราะอะไรหลักฐานมันไม่มี ที่จะไปเอาผิดพยานก็ไม่มีที่จะไปเอาผิด นะฮะเขาให้ข้อมูลมาได้แต่คุณก็ต้องไปหาพยานหลักฐานที่จะเอาผิดนะเวลาขึ้นศาลคือพูดมันพูดได้เวลา มันเป็นขึ้นเว็บไซต์ก็เราก็เห็น อย่างที่ผมเรียนแต่แรกว่ามันก็เป็นแค่ข่าวนะฮะตอนนี้มันเป็นแค่ข่าว ที่พูดถึงว่ามีการทุจริตแค่นั้นแค่นี้แค่นี้แค่นั้นนะถ้าดำเนินเดินไปแบบนี้ต่อไป สิ่งที่ตามมาคือเดี๋ยวมันก็เงียบลงมันก็เอาผิดใครไม่ได้มันก็ได้แต่เพียง social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม ก็ทำได้แค่นั้น แต่ทีนี้ไอ้ประเด็นเนี้ย ที่มีข่าวเรื่องของการลดโทษติดสินบนเนี่ย นะครับให้เหลือแค่ปรับเนี่ย ทำไมต้องทำ นะก็เพราะว่ามันไม่มีพยาน <laughs> ที่จะไปเอาผิดนะรัฐบาลก็คงจะคาดหวังในการที่จะ ให้คนที่เป็นผู้ร่วมกระทำความผิดเนี่ยผู้ให้สินบนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นพยานซะ แล้วก็โดนโทษปรับไปนะ ไม่ต้องเอาโทษหนัก นะ แล้วก็เอาผิดในกระบวนการเหล่านี้เพราะชาติเสียหายจำนวนมหาศาล แต่พรรคการเมือง กับเอ็นกลุ่มองค์กรเอกชน นะ กลุ่มต่อต้าน corruption ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพี่วีระเขาก็เป็นห่วงไง เขาก็เป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นพรรคประโยชน์ก็เป็นห่วงว่าไอ้สิ่งนี้ไม่ถูกเนี่ย ไปลดโทษผู้กระทำความผิดร่วมกันผู้ให้สินบนเนี่ยไม่ถูก แต่ข้อเท็จจริงมันมาจากคดีเหล่านี้มันไม่มีพยาน ที่จะเอาผิดได้มันมีแต่ข่าว พอมันมีแต่ข่าวมันเอาผิดใครได้อะนะฮะคดีนี้ก็เลยเงียบไปตั้งกรรมการสอบสวนจะคืบหน้าไปไหนก็ไม่คืบเขาก็เลยหาทางออกด้วยกันเอาเขารู้แล้วล่ะเขาก็พยายามจะเอาพยานเนี่ยมาเพราะที่สำคัญคือ ถ้าสมมุติว่าโรลส์รอย นะครับหรือบริษัทต่างๆที่ให้สินบนเนี่ย มาให้ปากคำกับทางปปช.สมมุตินะฮะ เขามาให้ปากคำกับปปช.ว่าเขาเนี่ยเป็นคนให้เองสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะเขาก็มีความผิดไงและใครจะมาให้ นะครับใครจะมาให้ ใครจะมาให้ ใครจะมาให้ใครมาเป็นพยาน มันก็ไม่มีใครมาเป็นพยานเขาก็เลยหาทางออกด้วยวิธีนี้ นะฮะทางพรรคการเมืองเขาก็เลยบอกไปถามว่าเนี่ยให้ไปถามปปช.ก่อน ผมเชื่อว่าปปช.ก็ไม่มีทางออกเพราะหลักฐานไม่มีไงพื้นๆไงไม่ต้องอธิบายมาก หลักฐานไม่มีที่จะเอาผิด เพราะมันจะต้องมีหลักฐานการให้เงินมีเอกสารการเซ็นรับนะครับที่สำคัญก็คือมีต้องพยานบุคคลในการชี้ว่าเขาเป็นคนเอาไปมันไม่มีไงมันมีแต่ข่าวอะตอนเนี้ยข่าวที่สำคัญไม่ใช่เอกสารมันข่าวทางเว็บไซต์มีการสอบสวนสืบสวนแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงแต่อย่าลืมว่าการกระทำความผิดที่เขากระทำการมันอยู่นอกราชอาณาจักรไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักร กฎหมายมันมีผลภายในราชอาณาจักรไม่มีผลนอกราชอาณาจักรความผิดตรงนั้นก็ต้องหยิบมาแล้วก็มาดำเนินการในราชอาณาจักรอีกทีนึง นะครับเนี่ยคือความยากของคดีของโรลส์รอยนี่เป็นที่มาของการลดโทษติดสินบน นะถ้ามีการรับสารภาพ ทีนี้ ในภาคเอกชนในภาคการเมืองเขาไม่เห็นด้วยถามว่าเขาไม่เห็นด้วยเพราะอะไรก็เขามองในสิ่งที่เห็นและไม่ควร แต่เขาไม่ได้มองลึกไปมากกว่านั้นนะอ๋อมันมีเรื่องราวของสิ่งเหล่านี้เพื่อไม่มีพยานหลักฐานที่จะสามารถเอาผิดได้ทางฝั่งรัฐ จะบอกได้ไหมก็บอกไม่ได้ ใช่ไหมครับปปช.ก็บอกนั้นก็บอกไม่ได้ว่าไม่มีหลักฐานเอาผิดก็บอกไม่ได้แต่ผมมาบอกได้ว่าผมไม่ได้เป็นอะไรเลย <laughs> นะครับบอกว่ามันตามหลักกลยุทธ์การบริหารงานเนี่ยนะฮะถ้ามองเห็น vision วิสัยทัศน์นะฮะในเชิงกลยุทธ์แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเอาผิดไม่ได้ ส่วนกรณีนี้เป็นวิธีที่ถูกไหมแต่ถ้าปล่อยทิ้งไปตามปกติคดีนี้ก็จะเงียบไปแล้วก็เอาผิดไม่ได้แล้วก็สุดท้ายคนที่ถูกโทษ กล่าวหาก็จะกลายเป็นปปช.และรัฐ รัฐก็ต้องพยายามหาทางเอาผิดให้ได้ ถามว่าเขาทำถูกไหมเขาก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะเอาผิดในการเอาผู้ต้องหามาลงโทษเพราะบางคดีมันหมดอายุความไปแล้ว10 ปี นะครับบางคนก็เรียกร้องบอกว่าให้นายกชี้เลยอายุความไม่ต้องหมด10 ปีนะฮะ เอาละนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ในเชิงกลยุทธ์ที่เกิดขึ้นในเชิงการบริหารงาน แล้วการแก้ไขปัญหาลักษณะอย่างนี้ทำยังไง ทำไม่ยากเลยฮะ ไม่ยากเลย ในส่วนภาครัฐนะฮะก็เพียงแต่มาชี้แจงให้ประชาชนทราบนะฮะว่าต้องใช้มาตรการนี้แต่ระบุเลยคดีนี้นี้นี้จะใช้มาตรา 44 มาตรา 45 ก็ได้ระบุเฉพาะคดีเลย โรลส์รอย นะฮะทางออกนะจะเอาโรลส์รอยก็ได้ สินบนปตท.ก็ได้สินบนการบินไทยก็ได้สินบนเคเบิลทีวีอะไรที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเขาระบุมา เอาเฉพาะกรณีนี้เลย กรณีนี้ถ้าใครมาเป็นพยานเนี่ย ดำเนินการ ไม่เอาผิดเลยตามกฎหมายเฉพาะคดีนี้เลยเพราะเป็นคดีที่รัฐได้มีความเสียหายเป็นพิเศษ ถามว่าลักษณะการออกกฎหมายจะออกเป็นลักษณะไหนได้จะออกได้เป็น2ลักษณะฮะ1ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติออกเป็นกฎหมายเฉพาะทางขึ้นมา มุ่งสู่ประเด็นนี้เลย2ใช้มาตรา44ก็ใช้เป็น2แนวทาง ประชาชนก็เข้าใจอ๋อรัฐบาลมีความจริงใจแต่พอพูดมาคลุมๆลอยๆเครือๆนะมันก็ถูกกล่าวหาแล้วก็มาเห็นด้วยเห็นไหมฮะพอเป็นอย่างนี้ขึ้นมาไอ้คนที่ต่อต้านก็ไม่ต่อต้านแต่ในเชิงกลยุทธ์ที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่มีการเปิดทางในประเด็นอย่างที่ผมพูดเนี่ยให้คนเขารู้ก่อนเพราะไม่เปิดทางให้เขารู้ก่อนเขาก็มอง รัฐทำแบบนี้เพื่อพวกตัวเองหรือเปล่าอาจจะลดสินบนพวกตัวเองใช่ไหมแต่ไม่ใช่เขาต้องการทำเพื่อ ประโยชน์ของชาตินะในเชิงกลยุทธ์มันผิดเป็นหนึ่งขั้นมันขาดไปหนึ่งขั้นตอนพอมันขาดไปหนึ่งขั้นตอนปัญหานี้ก็เลยตามมา ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไม่ว่าองค์กรเอกชนก็เป็นห่วงเฮ้ยไม่สิ่งนี้ไม่ถูกไม่ควรทำก็ทำเขาพูดถูกไหมก็พูดถูกนะฮะเขาพูดถูกภาครัฐทำถูกมันก็ถูกเห็นไหมถูกทั้งสองฝ่ายแต่ต้องชัด ในเชิงที่ต้องชัดว่าในกรณีนี้เลย ชี้ให้เห็นในกรณีนี้เป็นกรณีพิเศษเลยเพราะว่ารัฐเสียหายประเทศเสียหายประชาชาติเสียหายเป็นความเดือดร้อนของภาษีของประชาชนทำให้มันชัดแบบนี้ผมว่าทุกฝ่ายเขายอมรับแหละ นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในเชิงกลยุทธ์เรื่องเหล่านี้มันมีเหตุและผลและมีที่มาที่ไปนะแต่เราต้องจับหลักมาให้ได้ว่าหลักมันคืออะไรและเหตุและผลมันคืออะไรนะครับเราก็จะรู้ว่าทางออกของมันคืออะไรที่ทุกฝ่ายพึงพอใจนี่คือหลักคือการอะไรการปฏิรูป อะไรกระบวนการยุติธรรมนะชั้นต้นนะเนี่ยคือหลักการปฏิรูปคือประชาชนต้องพึงพอใจและผู้ถูกปฏิรูปต้องพึงพอใจในหน้าที่ของตนอันนี้คือหนึ่งกลยุทธ์นะครับที่เกิดปัญหาในสังคมผมเอากลยุทธ์นี้มาเปิดให้ท่านผู้ชมเห็นว่าหลักการแก้มันจะมีอย่างนี้ หลักการปฏิรูปชาตินะก็ลักษณะเดียวกันแต่ปรับ ยุทธวิธีที่แตกต่างกันออกไปก็จะสามารถแก้ไขปัญหาการทุจริตแก้ไขปัญหานั้นนี่ได้หมดมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจหลักมันหรือไม่กรณีนี้คงเป็นตัวอย่างเป็นบทเรียนเป็นตัวอ้างอิงให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันทำได้การปฏิรูปทำได้มันอยู่ที่ว่าเรามีวิชั่นหรือวิสัยทัศน์มากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเองครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เดินทางร้อนแรมไม่รู้ทิศทาง หวังเวงเคว้งคว้างอ้างว้างหัวใจ มองไปทางใดไม่มีแม้ใคร จะมีน้ำใจให้คนหลงทาง บอกตัวเอง อย่าโทษใคร ก้าวต่อไป ไม่หยุด
ผมจะไม่พูดอีกแต่ถ้าด่าพลเอกเปรมอีกผมจะไม่ยอมด่าในหลวงแฮม
ความจริงให้เดินค้นหา ยังมีสองตาให้พอเห็นทาง ยังมีศรัทธาและความตั้งใจ และยังมีหัวใจที่ทรนง บอกตัวเองอย่าท้อใจ ก้าวต่อไป ไม่หยุดยั้ง หากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้ม ตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้อ อย่าไปแคร์แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย บอกตัวเอง อย่าท้อใจ ก้าวต่อไป ไม่หยุดยั้งหากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้อ อย่าไปแคร์แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย หากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้อ อย่าไปแคร์แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย
แต่ถ้าด่าพลเอกเปรมอีกผมจะไม่ยอมด่าในหลวงแถมผมจะไม่ยอม